โอเคครับคุณเจษฎาเทพสายฟ้าสวัสดีครับเออ เข้าทางแชทมีเส้นไหมไม่มีครับเหมือนกันหมดนะแต่ว่ามันจะคุยกับเราได้รู้เรื่องกันไงฮะเหมือนกันเลยครับนะใครมาบ่อย ใครมาบ่อยเวลาเวลาผมอันนี้พูดพูดพูดตามตรงนะเวลาผมจับโยนครับผมจะสังเกตพวกที่มาบ่อยฮะพวกชื่อขาประจำเนี่ยผมจะให้สิทธิ์เขาได้เล่นก่อนนะบางทีเลือกชื่อมาเจอพวกชื่อขาประจำเนี่ยคือเขาเล่นทุกอาทิตย์ไงเขาเล่นมาหลายเดือนแล้วไงครับเขาเหมือนขาประจำของเราไงพอเราเห็นปั๊บเราก็โยนเขาก่อนนะฮะคนอื่นอยากให้อยากให้เราโยนก่อนก็มาเล่นบ่อยๆครับนะมาเล่นบ่อยๆครับนะฮะ นะครับ มาเล่นบ่อยๆครับ <coughs> มาเล่นบ่อยๆนะฮะ มาเล่นบ่อยๆเพราะถ้าผมจำชื่อใครได้เนี่ยนะคุณจำได้สิทธิพิเศษครับนะมันจะเหมือนมีออร่าแสงขึ้นมาครับนะมันมีแสงขึ้นมารอบตัวคุณนะคุณก็จะได้รับการยอมรับครับนะได้รับการโยนขึ้นเร็วนะบางทีผมไม่แน่ใจไงขึ้นขึ้นมาชื่อแปลกๆเงี้ยคนไทยหรือเปล่านะอาจจะเป็นพวกเวียดนามนะอินโดมาเลสิงคโปร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะว่าบางทีมีฝรั่งเข้ามาด้วยนะเราก็ไม่รู้ไงครับว่ามันเป็น คนไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นใครหรือไงถ้าเราชื่อคุ้นๆเนี่ยไงอย่างพวกคาริโอเป้พวกอะไรทีมแข่งเนี่ยนะนันโยพิกพิกเนี่ยพิกซี่อะไรอย่างเงี้ยนะต่อนะเทเลสโตน็อก อี พี อะไรเงี้ยเขาเล่นบ่อยไงผมก็เลยจำได้นะอืมอย่างบวรเนี่ยอินลอนเนี่ยไล่ยิงผมประจำเลยนะไม่รู้อะไรกับผมนักกันหนานะบวรเนี่ยนะไล่ฆ่าผมอย่างเดียวเลยนะโอ้โห นี่ฮะ อ่าดูเกมมันดีกว่าครับอ่าเกมนี้สีเขียวมีอาร์ตี้อีกแล้วนะสีแดงยังไม่มีคุณแบ็คคีล่าบอกว่าต้องมาสร้างวีรกรรมครับนะจะทำอะไรครับนะอย่าให้จดจำฆ่าไปมันถ้าเกิดฆ่าได้เจ็ดศพอะนะคุณจะโดนจดจำเทเลสโตวันนั้นเอาลูกทองมายิงครับเก็บไปเจ็ดศพครับนะเจ็ดศพครับเทเลสโตลูกทองครับเอามายิงเล่นนะครับได้ทองจากแทงเอเชียมาซื้อลูกทองใส่เลยยิงไปเจ็ดศพครับโหดจริงๆครับและสุดท้ายก็ตายไปเพราะว่ายิงไม่ตายเพราะลูกทองหมดนะฮะ สร้างสะพานหน่อยนะฮะสุภาพหน่อยนะครับสะพานล่างนะฮะ ผมไม่ได้ดูในเกมเลยว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะเออนะครับก็รบกวนสุภาพกันนิดนึงนะจ๊ะนะครับนะฮะอืม ก็ได้ดิสนีย์วายคิลลี่ครับหัวเราะอย่างเดียวนะฮะ อ่านไม่ทันนะฮะขออภัยฮะ ยิงกันหน่อยครับนะมีใครตายอยู่คนแล้วก็เฮ้ยซีดซีดศูนย์ศูนย์หนึ่งมันเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ซีดศูนย์ศูนย์หนึ่งเล่นเกมแรกตายคนแรกเลยเอ้ยซีดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะไม่บอกว่าเล่นแล้วนะ ซีดศูนย์ศูนย์หนึ่งผมจำได้ว่าเล่นเกมแรกเลยและตายคนแรกด้วยผมจำได้นะซีดศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย นะฮะ นะครับอืมนะอ่าเนียนแอบเนียนแอบเนียนเหรอนะ นะฮะไม่เป็นไรเรายกผลประโยชน์ให้แล้วกันนะเกมนี้นะเพราะผมจำไม่ได้ผมผิดผมเองแล้วกันนะครับอืม นะใครมันจำได้ครับนะ สิบห้าคนนะฮะฝั่งละสิบฝั่งละสิบสี่นะที่แปดคนครับแข่งสองรอบก็รอบไปสี่สิบห้าสิบหกคนนะฮะจำไม่ได้นะครับลืมครับแล้วชื่อแต่ละคนเนี่ยโอ้โหอ่านยากจุงเบยนะนะครับ แล้วก็ทางด้านของอาร์ตี้ครับก็ซุ่มโป่งไปยิงได้หนึ่งทีครับเต็มหัว ทีสามสิบสี่ตอนนี้โดนยิงครับแล้วก็มีใครจะมาช่วยเขาไหม นะฮะมีใครจะมาช่วยเขาไหมจ๊ะ <coughs> ตังเจ็ดสามแปดห้าครับกับแท้งฟอร์มครับนี่สติงฮะ ออกมาแล้วฮะโอ้ย แท้งฟอร์มนะครับ ด้านบนครับไปไหนพี่ แล้วสีแดงฮะอยู่ไหนกันหมดครับยังไม่เห็นสีแดงสักคันเลย ไปอยู่ไหนกันหมดครับ ไปอยู่ไหนกันหมดครับขอแสดงตัวหน่อยเร็ว เจอแล้วเจอแล้วด้านล่างด้านล่างด้านล่างเห็นเบ้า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  ฆ่ามันฆ่ามัน เอ เอ็ม เอ็กซ์ ฮะโดนแล้วโดนส่องแล้วครับ เออพิกพิก อาร์ ที เอ ครับคนนั้นครับนะฮะ รถถัง อาร์ ที สามสิบสี่ครับพิกพิก อาร์ ที เอ ครับเนี่ยคนนี้ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะ แล้วก็ตายไปครับใครตายเนี่ยตุ้มนะฮะตุ้มสองสองสามหกครับ เซเว่นคิงต่ออ่ากันหน้าเก้ฮะ พี่ฟิเลนเซ่ hack map อ่ะนะฮะ hack map อย่างไรครับนะ นะครับ <coughs> อ๋อใช่ครับผมอยู่ทีมไหนครับทีมนั้นจะเสียเปรียบครับเพราะว่า จะโดนเห็นว่าอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าจะไม่เห็น minimap ครับเพราะผมจะเอารูปผมบังไว้นะคือจะเห็นว่าอยู่จุดไหนนะครับแต่ว่าใครอยู่ฝั่งผมเนี่ยจะได้ออร่าพิเศษครับคือโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะบวกการโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ เป็นออร่าพิเศษครับ และบวกโอกาสความถึกครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกาะจะหนาขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปืนจะยิงแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและเจาะเกาะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครอยู่ทีมผมนะแต่ว่าข้อเสียคือจะสามารถโดนตรวจจับง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนี่ยข้อเสียเขาคือโดนตรวจจับง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมก็ประมาณนั้นแหละฮะสำหรับทีมไหนที่ผมอยู่นะฮะ <coughs> และสองคนนี้ก็มารักกันจริงๆนะ เค วี ห้า กับเอ่อเฟอร์ดินานด์นะเลอเฟอร์ดินานด์นะฮะ อืมอืมอืม นี่ฮะ เวลาเหลืออีกสี่นาทีครับถ้าเกิดว่าเสมอเนี่ยได้คนละสี่นะคลังกระสุนระเบิดจมน้ำบุ้งบุ้งนะฮะ โอ้แล้วเนี่ยเอ สุชาติครับ A L C A M X ครับจากแคนสติงฮะ นะฮะแคนสติงครับเหลือสิบสี่ครับไม่ตายแล้วแกขับลงน้ำไม่ใช่ฮะนึกว่าจะขับลงน้ำฮะไม่ใช่ฮะตกใจครับช่องถ่ายทอดสดหลุดเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้นะฮะ โอเค ขอบคุณคุณเอ่อนายหอยขมมากครับหน้ากลับมาแล้วนะกด refresh หนึ่งทีนะ หน้ากลับมาแล้วนะครับ กลับมายัง เดี๋ยวผมเช็คก่อน กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วใช่ไหม โอเคครับขอบคุณคุณพรสมุยนะคุณหอยขมมากครับ อี แอล ซี เหลือสิบสี่ไม่ตายฮะเขาสักลิงลมก้ายอดมหาอุดครับนะ แล้วด้านหน้าครับเดสทอยเยอร์ยิง ยิงพลิกพลิกครับโอ้โหทำร้ายผู้หญิงตาดำๆนะครับฟันเหล็กได้ลงคอนะโอ้โหใจคุณทำด้วยอะไรฮะ <coughs> ใจคุณทำด้วยอะไรครับนะฮะเดสทอยเยอร์ครับ ใจคุณทำด้วยอะไรครับนี่ฮะ อาร์ ที เอ อี คนนี้พลิกๆเป็นผู้หญิงแล้วก็โดนใครยิงครับ เป็นทางด้านของใครวะดูไม่ทันวะ ใครอะอุ้ยอุ้ยบิวหมูคุงครับ บิวหมูคุงทำร้ายผู้หญิงตาดำๆใส่ฟันเหล็กตัวขาวๆได้ลงคอครับ เนี่ยฮะบิวหมูคุงฮะ มาจากแคนวีวีครับ จี ดับเบิลยู Tiger P ครับอาร์ตี้ฮะและยิงโดนด้วยนะขณะที่อาร์ตี้มันโดน nerf เขายังยิงโดนด้วยนะไม่ธรรมดาฮะคนนี้ฮะหมดจริงๆครับ delay บอกสิบห้าวินะขอขอบรรจุลูกกระสุนก่อนนะจับจับมันไปแกมส์นะคืออะไรฮะคุณขวัญแปลก่อนนะครับผมไม่สามารถจะแปลตอนนี้ทันนะครับแปลให้ผมด้วยก็ได้นะครับใจเย็นครับไม่ต้องรีบนะ และอย่างที่บอกว่าผมอยู่ทีมไหนทีมนั้นมันจะได้พลังวิเศษนะบวกจอเกาะบวกโจมตีแล้วตอนนี้ครับกำลังจะชนะแล้วครับผมนะทีมสีเขียวกำลังจะชนะ <coughs> ภาพยังค้างอยู่เลยกด เอฟ ห้า หนึ่งทีครับกด refresh นะฮะ เอฟ ห้า ครับ เขามากันแล้วนะไม่ก็ลองเลือกด้านบนมันจะมีหลาย channel <coughs> จบแล้วเสียงแห้งเลย มามา